ฉลองเสกสมรสครบรอบ 9 ปี เดลีเมล์รายงานว่าเจ้าชายวิลเลียม และแคทเธอรีน ดยุกและดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ ทรงโพสต์พระฉายาลักษณ์วันเสกสมรสกัน เมื่อ 29 เมษายน ในวาระครบรอบ 9 ปี คำบรรยายภาพที่โพสต์ใน Instagram Kensington Royal เขียนว่า วันนี้เมื่อ 9 ปีก่อน ขอบคุณทุกคนที่ส่งข้อความประทับใจในวาระครบรอบ พิธีเสกสมรส ขณะที่มีผู้ติดตามกดไลค์มากกว่า 1 ล้านไลค์ พร้อมส่งคำอวยพรอย่างไม่ขาดสาย 9 ปีที่ผ่านมาเจ้าชายวิลเลียมและเคท ทรงสร้างครอบครัวที่มีพระโอรสและพระธิดารวม 3 พระองค์ ได้แก่เจ้าชายจอร์จ พระชนสาว 6 ขวบ เจ้าหญิงชาร์ลอต 4 ขวบ และเจ้าชายลุยส์ 2 ขวบ ปัจจุบันครอบครัวเคมบริดจ์ย้ายไปประทับยังพระตำหนักนอกกรุงลอนดอนระหว่างการกักตัวและเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งอังกฤษเผชิญการระบาดอันดับต้นๆของยุโรป อย่างไรก็ตามเจ้าชายวิลเลียมและดัชเชสเคท ทรงมีภารกิจเยี่ยมเยียนบุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงผู้ทำงานการกุศลที่รับมือกับโรคระบาด พร้อมทรงให้กำลังใจสำนักงาน NHS อย่างต่อเนื่องทั้งโดยการเสด็จและวิดีโอคอล แหล่งข่าวสำนักพระราชวังเคนซิงตัน เปิดเผยกับนิตยสาร Vanity Fair ว่า ทั้งสองพระองค์จะทรงปรับปรุงแก้ไขการทรงงานในนามมูลนิธิต่างๆ ที่มุ่งเน้นต่อสู้กับไวรัสโคโรนามากขึ้น เคที่นิโคผู้เชี่ยวชาญด้านราชสำนักเปิดเผยว่า เจ้าชายวิลเลียมทรงก้าวขึ้นมาย้ำบทบาทของพระองค์ในช่วงวิกฤตโรคโควิด -19 ทรงเป็นพระราชวงศ์พระองค์แรกที่ตรัสถึงวิกฤตการระบาดไวรัสผ่านทางคลิปวิดีโอ และยังเสด็จไปศูนย์สาธารณสุขแห่งชาติ พร้อมกับดัชเชสเคทเมื่อเดือนที่แล้ว แสดงให้เห็นถึงการวางพระองค์ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด ในการเป็นผู้นำของราชวงศ์ในการสนับสนุนประเทศชาติขณะนี้ ส่วนดัชเชสเคทนายริชาร์ด ฟิตซ์วิลเลียมส์ผู้เชี่ยวชาญข่าวราชสำนักเห็นว่าทรงปรับตัวได้ดีทีเดียว ทั้งการวางพระองค์และอารมณ์ขัน รวมทั้งความเห็นอกเห็นใจจากเดิมที่ทรงดูขี้อาย ทั้งสองทรงประกอบกรณียกิจ และทรงอุปถัมภ์องค์การกุศลต่างๆที่พระองค์ทรงเป็นประธานอย่างแท้จริง